คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการอ่านหนังสือนั้นสามารถช่วยให้เราพัฒนาทั้งทางด้านความคิดอารมณ์และสติปัญญาได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นที่น่าเสียดายที่คนไทยเราให้ความสำคัญกับการอ่านน้อยลง เพราะว่ามีเทคโนโลยีอย่างอื่นที่ดึงดูดความสนใจมากมายนะครับปัญหานี้จะแก้ไขอย่างไรไปติดตามในแนวคิดเปลี่ยนโลกวันนี้ครับ
หลายปีก่อนองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มีผลวิจัยว่าคนไทยอ่านหนังสือโดยเฉลี่ยปีละ 8 บรรทัด แต่ล่าสุดหนักกว่าเดิมครับ เพราะผลวิจัยพบว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยลงอีก คืออ่านเฉลี่ยปีละ 4 บรรทัดเท่านั้น เช่น อ่านเฉพาะพาดหัวข่าว แต่ไม่อ่านเนื้อข่าว ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยติด Facebook Twitter และอ่านสารพัดข้อความในโซเชียลมีเดีย ซึ่งนับว่าเป็นผู้บริโภคสื่อประเภทนี้อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว
เมื่อก่อนนี้คนไทยเราอ่านหนังสือแค่ 8 บรรทัด ตอนนี้ลดลงเหลือ 4 บรรทัด มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก เมื่ออ่านน้อยก็รู้น้อย การคิดวิเคราะห์ก็จะน้อยลง อีกอย่างหนึ่งเรามีพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาอะไรอะไรที่มันสั้นลง พอสั้นลงบางทีเนี่ยเราก็เกิดการตีความในแบบผิดๆ
แต่ก็เป็นที่น่าดีใจว่าวันนี้เรามีกลุ่มคนที่มีแนวคิดในการที่จะส่งเสริมการอ่านหนังสือของคนไทย
อาสามาจากที่อื่นๆอีกมากมาย
โดยอยากเห็นคนไทยได้มีโอกาสเข้าถึงการอ่านและพัฒนาทักษะการอ่านมากขึ้น พวกเขาจึงรวมตัวกันในการสร้างพื้นที่เล็กๆในชุมชนของตนเอง ด้วยกำลังเท่าที่มี เพื่อเพิ่มพื้นที่การอ่านและแบ่งปันโอกาสเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน รวมทั้งส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมุ่งหวังให้สมาชิกในชุมชนได้พัฒนาทั้งทางด้านความคิด อารมณ์ และสติปัญญา ซึ่งต้นไอเดียแนวคิดหลักนี้ก็คือ คุณเล็กหรือคุณอุไรวรรณภารดีคนนี้ครับ
เราก็รวมตัวกันนะคะเป็นเพื่อนๆก็ประมาณ 4-5 คน เราก็จะมีหนังสือที่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วมีความสุข มีความสนุกทำให้เกิดจินตนาการต่างๆที่ดีเนี่ยแล้วก็เราคิดว่าเราอยากจะแบ่งปันส่วนนี้ให้กับเด็กรุ่นหลังๆ แล้วก็คนในชุมชนนะคะ เราก็เลยรวมตัวกันขึ้นมาค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าแหล่งการอ่านเนี่ย มันค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆ หรือคนในชุมชนบางทีเขาก็หันไปหา สิ่งบันเทิงอื่นๆนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเปิดห้องสมุดขึ้นมา ก็หวังว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสทางการอ่านเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เขามีพัฒนาการในด้านต่างๆเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ห้องสมุด Happ Hopp เปิดบริการที่ชุมชนเขตสวนหลวง ถนนอ่อนนุชประมาณซอยอ่อนนุช 34 ครับ ซึ่งจะเปิดให้บริการใน 2 ส่วน คือ ส่วนห้องสมุดจะเก็บค่าสมาชิกห้องสมุดปีละ 20 บาท สมาชิกสามารถอ่านหนังสือได้ทุกประเภท ทุกหมวดหมู่ แต่ไม่สามารถยืมเอาไปอ่านที่บ้านได้ และส่วนกิจกรรมส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทางห้องสมุดก็จะจัดให้มีการเรียนการสอนศิลปะ ภาษาอังกฤษ ดนตรีไทย และทำขนม ซึ่งมีทั้งที่เสียเงินมาเรียนเอง และการทำงานอาสาเพื่อแลกชั่วโมงเรียน
นะคะกิจกรรมเนี่ยจะมีกิจกรรมที่มีค่าใช้จ่ายกับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมอาสาถ้าเป็นกิจกรรมอาสาเนี่ยคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเด็กๆเนี่ยก็คือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยแต่เราจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น กิจกรรมหรือการเรียนรู้เพื่อเสริมทักษะเนี่ยที่มีค่าใช้จ่ายนักเรียนที่เข้ามาเรียนเด็กๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็ครูเนี่ยเราก็ให้ค่าใช้จ่ายกับครูส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีดนตรีไทย มีภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆในละแวกชุมชนเขตสวนหลวงได้มาทำงานจิตอาสาเพื่อแลกชั่วโมงเรียนสิ่งที่เขาสนใจครับ
ก็ ถูโต๊ะค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์งานที่คอมสะสมชั่วโมงเรียนเอาไปแลกวิชาเรียนที่เราอยากเรียนนะคะ
เรามีห้องสมุดใกล้ๆบ้านอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบเดินทางสะดวกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็หนูมีความรู้สึกว่า ดีแล้วที่มาเปิดห้องสมุดตรงนี้ หนูจะได้มาอ่านหนังสือบ่อยๆค่ะ
สนุกดีครับ แล้วก็สบาย แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลย
ขอบคุณนะคะที่เปิดห้องสมุดให้เราได้อ่านกัน ให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม ฝากบอกขอบคุณที่ให้เด็กๆมาอ่านหนังสือค้นคว้าหาความรู้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้ให้คนกลุ่มหนึ่งมาอ่านแล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้หรือว่าสิ่งที่ได้จากการอ่านเนี่ยไปพัฒนาตัวเขาเองต่อไปเขาก็พัฒนาครอบครัวได้พัฒนาชุมชนได้มันเป็นสิ่งที่ดีกับสังคมคนทำเองก็มีความสุขใช่ไหมคะเหนื่อยนิดๆหน่อยๆแต่ก็เวลาเห็นเด็กๆเข้ามาอ่านหนังสือแล้วก็เขามีโอกาสทางการอ่านมากขึ้นเขามีพื้นที่ทางการอ่านที่ดีเห็นแววตาที่ ดีใจเมื่อได้อ่านหนังสือเนี่ยคนที่ร่วมก่อตั้งเนี่ยก็มีความสุขค่ะ
โตโยต้า 50 ชีวิตคิดเปลี่ยนโลก